สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสกลครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาอันจังหวัดเลยพี่น้อง หากระฮอด ปั๊มปตท.หนองหินครับพี่น้องขณะนี้เวลา 7 โมงแล้วบอกนะ ปั๊มปตท.หนองหินครับเดินทางมาประมาณ ตี 4ครับออกจากบ้านตี 4ครับมาครับ เวลาเท่าไหร่แล้วไปหน่อยตอนนี้
ตำหมู่บ้าน
ไปการไปงานได้หน่อยไม่ได้เฮ็ดในหัวได้เลย มาทำกัน4ขั้นครับพี่น้อง มีลุงตู่แล้วก็อึ้งเปาะแล้วก็ บอลแล้วก็ เจ้ก่อนครับ4ขั้นครับพี่น้อง6ล้อ แบงจากโมงแล้วแบง จากโมงจากย่ามแล้วเนี่ย เขาปั๊มปตท.ของพี่น้องมาตี 4ฮะ4 5 6 7โอ้3 ชั่วโมงกว่าครับพี่น้อง3 ชั่วโมงกว่าหากระฮอดไอ้ อิหยังก็ ปั๊มปตท.หนองหินครับพี่น้อง เหลืออีกประมาณจัก60 กิโลบอกประมาณ60 70 กิโลฮอดพี่น้อง พอไปฮอดมองจังสิท้ายทอดบรรยากาศในเบื้องนะพี่น้องเด้อ
ระยะทางซ้ำกันรถผมเลย
นะ
ประหยัดน้ำมันกูมูอ่ะ
เวลาเมื่อเช้าตัวเติมมา หลายเครื่องถังของเขาเติมไม่ได้ขีดเดียวเลยไหมเมื่อเช้าเนี่ย
ผมค่อยได้เครื่องถัง
เอาผมเติมก็เติมซ้ำกันนี่แหละ
เอาเติมสำคัญนั้นน้ำมันมันบ่คือกันเนาะ
เขามาแต่กรุงเทพ
ลองเติมมาเต็มถังสำคัญมึงดู
วันนั้นเขามาแต่กรุงเทพบอก
บ่ปกติแล้ว
มากรุงเทพไปยังรถคันนี้เป็นขนส่งนี่
เฮาไม่ได้เติมอีกก็มีนี่แหละ
มันก็เลยเบิดหลาย ไอ้บะข้อไปคนส่ง
บางมื้อ เขาเติมเขาก็ไม่ได้เติมนะ
อ๋อมาตรงเทพ
อาศัย นะ
มากรุงเทพก็เต็มเบิดทุกคันนี่แหละ
อาศัยว่า ประหยัดน้ำมันซอยนะเมื่อไรเติมก็เติมเมื่อไรเมื่อเติมก็ไม่ต้องเติมนะ <laughs> เหลือจากโลเลยนี่
เหลืออีก70
เอาเลยจวดจ้านเลยไม่ต้องย่านมาดีนะ
เหลืออยู่เกียรติเลย
น้ำมันหลายแล้วน้ำมันหลายแล้วเลยจวดจ้านเลยมาเนี่ย จะได้พ่อยิ้ม
จวดใจ จวดใจเลยบ่
ขึ้นรถคันไหนมาเนี่ยมาทำไม มาทางอึ้งเปาะ
โอ้มีแต่ซุปตาเนี่ยคือรถคันนี้
โอ้ยมีแต่สุดตาแม่นี่รถคันนี้แม่
ผู้ใด คันนี้บ่
เจ๊เจือนครับเต้ายิ้มมันมาดาราซองแม่สุภาพโอ้้ยแต่ซุปตา
โอ ไม่ใช่เจ้ไม่ได้เฮ็ดตลกให้เบิ่งบ่
ว่าแล้วหัวก็เฟื่อน
หากระเพื่อน
หัวก็เฟื่อน
โอ้คือขี่รถหรูเด้อ เอาคนเล็กสร้างเด้
รถแรงสร้างครับกาแฟนะครับ
โอ้คือว่าบ่มีใบขับขี่คือสิครับจังได๋บัดนี้
เอาก็เทียจังไหนเลยครับมันบ่มีคนขับ
บ่โอ้จวดจ้าดฟาดบึ้มพี่น้อง บ้านนี้ก็ใส่อึ้งเปาะนำทีมครับพี่น้องฮอดหม่องหน้างานจังสิถ่ายทอดให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อ
เดี๋ยวแต่มันเจือนเนี่ย
ฮะ
ฝนตกเนี่ยอันนี้เขาเป็นล้านปูนเรียบร้อยตกฝนตกหัวก็เศร้านะนี่
นั่นบ่เขาก็ว่าได้ปีนภูหม่องบัดนี้
กินอยู่เตี๋ย
ไม่อึ้งเปาะว่าภูสูงติงๆเด้อนี่
มาขอบคุณผู้ติดตามเนี่ย
ผู้ใดผู้เลี้ยบ่
ฮะ
ไม่ขอบคุณผู้ติดตามเนี่ย
อ้าวป้าไปยังพอจะหัวไปยังกันนี่นะ
ไว้ใส่หมวกกันน็อก
ฮะ คือแดงจึงคือจังซี่
แค่ยา
เอาวางไหน
พี่น้องครับ
มื่นตาแน่มื่นตาแน่
มันอย่างนอน พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามช่องอึงเปาะลำเพลิน Official
ว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ผู้ใดท่านติดตามก็ไปติดตามให้แน่
อ่า
เป็นกำลังใจให้แน่
อ่า
ซอยกันครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ
ช่องยังล่ะบอกเพื่อนจะเจอหรือไหม
อึ่งเปาะลำเพลิน Official
ครับผม
ครับผม
สร้างอาทีมงาน Official น้ำกันเลยพี่น้อง
ครับตากะสิบ่มื่นล่ะ
เป็นกำลังใจให้กันครับ
แล้วชื่อยัง official อยู่
แล้วชื่อกันมีช่องแล้วมันวะ
แล้วชื่อ .com .com
เอาเพื่อนสิเฮ็ดให้อยู่ Official อยู่
เราเห็นแล้ว
ฮะ
เราเห็นแล้ว
ได้แล้ว
เฮ็ดหรือวะ บ่
แล้วชื่อ official .com
ปลายิ้มเนี่ยมันสิเฮ็ดปลายิ้มนะ
อ๋อ
ปลายิ้มลำเพลิน Official เลยแม่
เดี๋ยวสิเฮ็ดมือเดียว
<laughs> มีแต่คันใหม่ๆครับ3คันพี่น้อง น้องลำเพลินนำโชค1ลำเพลินนำโชค2ลำเพลินนำโชค5ครับ นี่แต่ของลุงตู่เก่ากระโมขี่น้ำ ดากต่อยๆมากครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย อากาศทั้งพี่คือมีแต่น้ำหมอกพี่น้องน้ำหมอกหลายค่าขนาดครับ แจ้งค่าตาพี่น้องกาแฟเสด็จแล้วกินกาแฟน้ำแม่สุภาพประมาณ2 ทุ่มครับ พ่อเรียนแดนเซอร์อีหยังเพิ่นนั่น ซ้อมเต้นเรียบร้อยกับลุงตู่กับไปเก็บนั่งโน่นนั่งล่างแล้วก็เลื่อยออกมาแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วพี่น้องยังไม่ได้รับได้นอนเลยนะครับ อีกประมาณจัก70 กิโลเพิ่นว่าก็สิฮอดหม่องแล้วครับ หม่องแสดงจักสิเป็นจังไดยังบ่ทันฮู้อยู่ได้ยินแต่อึ้งเพราะว่าปีนภูปีนผาครับพี่น้อง เดี๋ยวฮอดบรรยากาศจะสิถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับเด้อ ปั๊มน้ำมันปตท.หนองหินครับนี่ พักรถพักคนก็สักครู่ครับพี่น้องจังเดินทางต่อใจเย็นครับ ส่วนเวทีอิหยังก็ เวทียังบ่ทันมาอยู่ครับเวทีครับตามมาลำดังครับ เวทีเครื่องเสียงครับ ทีมงานประดับกะ ขาด2คนก็ถือว่าขาดบ่หลายครับพี่น้องสูสีพอสูสีอยู่ ส่วน LED นี่ครบสุด LED นี่คือเก่าครับพี่น้องเป๊ะ ที่ลิขสิทธิ์บ่ครับไทยเซเว่นนี่พี่น้อง คือสิว่าเป็นอย่างเนาะครับเนาะ เวลาก็เดินซ่าๆเด้อ <laughs> ไปย่างถ่ายคลิปจังซี่นะ ไปยัง
โอ้ย
พร้อมยังพร้อมยังนี่ นานฮอด10 นาทีเลยนี่ โอ้เครื่องของเครื่องขายหลายๆพี่น้องนี่ อุปกรณ์หลายๆนี่ หืม ไปและบอไปและบอ ไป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  ไปสับพี่น้องตามมาพี่น้อง ได้เวลาจวดจ้านแล้ว ย่างไปรอไปรอมาให้มันฮอด10 นาทีเรื่องนี้ครับ โอ้กาแฟ เสด็จเสด็จคักเสด็จแน่พี่น้องเขาไม่อยากนอนครับ ขนาดกินแก้วเดียวได้นี่ครับ สอดแจ้งจางปางครับเนี่ย โอ้ปั๊มนี่ถือว่าปั๊มใหญ่อยู่นี่ครับเนี่ย สร้างอเมซอนอย่างหลายอย่างอยู่ครับ เอา นำทางไหมพ่อจะได้ นำทางนำทางนำทาง นำทางนำทางจากทางนำทางไปเดี๋ยวตั้มสีน้ำหลังก้น มาออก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 มา ยังก็ไอ อันขากล้องก็ไม่ได้เอามาครับเอามือจับเลยครับสั้นนะจะหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศ ตอนเช้าป่ะมาได้ออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง ขับรถไปพร้อม ข้าไปพร้อมเนาะให้มันทอด10 นาทีครับพี่น้องป่ะ ตามลุงตู่มาครับ ฮึบ มาให้ เช็คก่อน เราจะได้น้ำดีม ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะ7 โมงเท่าไหร่แล้ว
7:43
7:43 7 8ประมาณ9 โมงพี่น้อง
ซื้อไว้ไม่น้อย
9 โมงกว่าๆกับ9 โมงกว่าๆคือสิฮอดครับโอ้
เนาะ
ขนาดออกมากลางคืนนั่นนี่คันสิออกมา ตอนเช้าคือเขาว่าเคลื่อนเขาว่าสิโอ้ย เที่ยงบ่ายกันยังวันฮอดอยู่ครับแม่นธรรมดาเด้อนี่ ขนาดมาช่วง กลางคืนจะบ่ค่อยมีรถมีเรือเด้อครับจวดอย่างเดียวครับพี่น้อง นั่งซ้ำนี่นี่สิครับ จะว่าไกลเด้อ
200 กว่าโลเนาะ
266 โลเกือบ300 โลพุ่นพี่น้อง จวดจ้าด เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพลินแพงนะพี่น้องเด้อ มื้อแลงเนี่ยมองที่ว่าจะไปแสดงนะครับ เลื่อนมา3 รอบแล้วเห็นเขาว่าครับพี่น้องโควิด เมื่อนี้ก็ถือว่า ไปล่ำให้เพิ่น สมกับที่ตั้งใจไว้ หมอกตกหลายครับพี่น้องนะพี่ มีแต่น้ำหมอกมืดตึ๊บเลยครับ เอา โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับก่อนเด้อพอหอมปากของพ่อครับ ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วหมดแล้วก็ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตู่ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ จวดจาดฟาดบึ้มพนา